กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ในมาตรา 17 นะครับงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับงบประมาณ 11,019 ล้านบาทแต่งบที่อยู่นอกงบประมาณหรืองบผูกพันอันนี้ผม ไม่ทราบนะครับผมขอตัด 1% นะครับท่านประธานครับ ของกรมป่าไม้นะครับ 2,148 ล้านบาท กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช 4,781 ล้านบาทกรมทรัพยากรน้ำ 457 ล้านบาท ผมคิดว่า มันน้อยมากนะครับ วันนี้ ไอ้ที่ไม่เคยแล้งมันก็แล้งนะครับ จังหวัดเชียงรายไม่เคยแล้งมานี่แล้งมา3 ปีแล้วครับ ขออ่างขอ เรื่องระบบน้ำไม่ได้เลยเพราะงบไม่พอนะครับมาถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาล336 ล้าน นะครับผมคิดว่านะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องเร่งด่วน คือไม่มีน้ำนี่มันจนเลยครับยากจนจริงๆเลย นะครับข้าวแห้งตายหมดหว่าน3 ครั้งก็ตายหมดนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับก็อยากจะ ฝากท่านรัฐมนตรีนะครับที่ท่านมานั่งรับฟังอยู่นี่ว่าจังหวัดเชียงรายของผมเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่นะครับใน4อำเภอคือ อำเภอขุนตาลอำเภอเชียงของอำเภอพญาเม็งรายแล้วก็อำเภอเวียงแก่น อำเภอเวียงแก่นนี่มีโฉนด นับใบได้ครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงนะครับเป็นพื้นที่สูงเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับภูชี้ฟ้าผาตั้งภูชี้ดาวภูชี้เดือน ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเลยครับ อันนี้เนี่ยครับเป็นปัญหาว่ากู้เงินก็ไม่ได้ นะครับทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะครับอยู่ยากลำบากถ้ามีเอกสารสิทธิ์ผมอยากจะให้โฉนดชุมชนนะครับที่พรรคประชาธิปัตย์ได้เริ่มไว้นะครับมีงบอยู่40 กว่าล้านเองนะครับขอให้เริ่มไปทำร่วมกับ กระทรวงทรัพย์เถอะครับว่าจัดการให้เขาหน่อยถึงไม่ได้โฉนดก็ขอให้มีเอกสารสิทธิ์เพื่อยืนยันในการครอบครองทำมาหากินนะครับแล้วปลูกกาแฟนะครับ กาแฟผาตั้งนี่ อร่อยมากเพราะว่าสูง 1,500 เมตรจากน้ำทะเลเนี่ยนะครับ ทีนี้แหล่งกำเนิดไม่มีครับเพราะว่าไม่มีโฉนดนะครับส่งออกก็ไม่ได้ นะครับนั้นอยากจะให้กระทรวงทรัพย์กับ ทางราชการว่าทำยังไงจะให้เขามีเอกสารสิทธิ์ที่มันอ้างอิงได้ว่าการปลูกพืชนะครับพืชเมืองหนาวหรือกาแฟหรือลูกท้อลูกพีชอะไรนี้ ขายส่งออกไม่ได้เพราะไม่มีแหล่งที่มาเพราะเราไม่มีโฉนดทำมาหากินนะครับก็ฝากท่านว่า บ้านผมเนี่ย อ่างเก็บน้ำอยู่ในเขตป่าทั้งหมดเลยครับวันนี้บางแห่งรอมา20 ปีบางแห่งรอมา10 ปีไม่สามารถที่จะขุด อ่างเก็บน้ำได้ถ้าขุดได้นะครับหลายตำบล ในอำเภอเชียงของอำเภอพะยางรายเนี่ยสามารถทำมาหากินแล้วก็ปลดหนี้ได้เลย ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านรัฐมนตรีฟังนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบ่อตำบลตาดควันอำเภอพญาเม็งรายอ่างเก็บน้ำห้วยปูบ่องนะครับตำบลแม่เปาอำเภอพญาเม็งรายอ่างห้วยป่าเมี่ยงนะครับ ตำบลห้วยซ้อนะครับอำเภอเชียงของ แล้วก็อ่างห้วยป่าแดงอันนี้ห่างจาก ถนน4 เลนแค่500 เมตรครับปรากฏว่าเป็นต้นน้ำครับ ทำไม่ได้ครับทำยังไงล่ะครับพี่น้องประชาชนไม่มีน้ำใช้แต่ ที่เป็นต้นน้ำนี่ห่างจากถนน4 เลนแค่500 เมตรไม่มีสภาพเป็นต้นน้ำแล้วนะครับช่วยไปดูหน่อยครับเพราะว่าลำบากมากมันอยู่เป็นภูเขาครับ นะครับท่านช่วยบริหารจัดการอย่าเหมาเข่งนะครับไปดูว่าอันไหนช่วยพี่น้องชาวบ้านได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีและคณะกรรมการล่วงหน้าครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ